ว่านี่ไปแต่งแล้วเลย
อืม
ขอขมาว่าจะดีเด้อ
อืมขอโทษขออภัยได้ใช่ไหมผิดประการใดขอโทษขออภัย
นั่ง ถ้าก่อนเอ้ยบอกนั่งลงน่ะก้มกราบก้มหัว
อืม
อืม
มีแพ้แล้วบ่
เออ
ขอโทษขออภัยเด้ออันที่ทำผิดใหญ่ประการใดก็ขอโทษขออภัย
มีมี
อืม
ขอให้อันหายจากหายดีให้ดีนำกันบัดนี้บ่ให้หายเครียดกันเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า พญาพะเยาเฮาก็ให้ดีให้เศร้าซะว่า
สาธุดีๆแฮง อย่าพะเยาเฮาให้ดีให้เศร้า
เฮาขอเฮาขอขมาเจ้าที่ว่าเฮาได้เครียดได้ให้เจ้าได้ตบได้ตีเจ้า
เออ อืม
ขอโทษขออภัย
บ่ให้มีบาปมีกรรม
ขอให้มีบาปมีกรรมเด้อบัดนี้เด้อวิดวาง
อืม
อืมอ่าแม่ก็อวยพรให้ลูกแล้วก็บ่ถือโคตรกดเครื่องเนาะ
ดีๆมีแฮง อืม
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนกลับมาพบมาพอกับสาบัวมื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องมะนาวเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แวะมาเยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นอีกก่อน ป้าพุ่น เฮ็ดหยังอันนี้ <laughs> อ้า น้องเพิ่นก็อยู่ในพูนเนาะ
ซื้อมาให้สิบสองก้อนไปกินเพิ่นสิบสองก้อนโอ้โหโอ้ยไปหาหมอโลดมื้อนี้
อืมอ่ะสบายดีน้องละ โดย
โอ้บ่ได้ กินกับข้าวแล้วเลย
ฮะ
อากาศร้อนๆช่ำเนาะมื้อนี้
ไป
ถุงสิบพันมีสิบสองก้อน
ไปกินไวเขาไปไวเขากิน
เก็บไว้เลยด่าเด้อ ได้จะไปกินด้วยบ่
แซ่บอยู่บ่ เป็นหวัดแล้วเนาะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนน้ำตาล
อืม
กินเมื่อก่อนเอา
อืม
ไว้ให้ให้ไอเตย
เด้อเด้อ
เล่นแม่ เล่นแม่ในมือเขา
อืม มีความเราเนาะหมดเขาแล้ว
อ่าไว้ให้ก่อนน้ำตาล
เอาน้ำตาลไว้ในเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิกินเบิดนะมันมันหวาน
อืมเดี๋ยวไปกินเมื่อเดี๋ยวมันสิมันหวานแห้งโพด
ไอหอกๆได้เนาะ
เล่นไม่ได้ ทางจางหูชอบไหมเด้อ
<laughs>
อยากกินแล้ว
มืดบ่มองมืดบ่
มันทันได้กิน
ยังไม่ได้กิน แต่ก็ซื้อมาฝากมึง
กินหยังสานี่น่ะ
มันก็เพิ่มไหม
น้ำตาลนี่แหละ
มากินไม่ได้ก็เพิ่มเนี่ย
ซื้อมาอยู่ไอ้ซื้อแต่แตงโมนะบ่ได้ซื้ออันกับข้าวมาจ้ะ
เอ้าคิดว่ามามื้อนี้คิดว่าทางแม่หมอเพิ่นสิมาทำพิธีก็เลยแบบว่าย้านว่ากินข้าวกินน้ำเพราะว่าย้านว่าแขกคนหลายมาส่องเบิ่งก่อน
อืม อืม อืม
มาแล้วบ่จ๊ะ
มีใช่ไหมเพราะว่าคน ของเบยก่อนแต่เบยโตมาแล้ว
อื
เพิ่นเพิ่นบ่โทรใช้บ่ล็อกเกอร์บ่
ม
หมอรอยาเลย
อืมเนาะคือสร้างว่าแท้เฮาอยากให้เพิ่นมาบัดเอาเบอร์เพิ่นนี่
สร้างว่าแท้
เพิ่นเอาเงินได้เพิ่นเอาเงินหลายสามพันบาทพู
เอาใส่ว่าบ่เอาซั่น
สรุปแล้วเอาเงิน
อืม
แต่ว่าบ่เอาเงินจ้ะ
อืมตัดแต่พูดเอาเอาอยู่
เอาคือว่าได้ยินแม่เจ้าเว้าว่า
อืม
อันแล้วดีเศร้าแล้วแล้วแต่สิให้ให้ข้าวสารเพิ่นลำถ้วยว่าซั่น
อืมแล้วบอกคือชื่อ
เอ้า
อืม
แล้ว
คือ
เพิ่นว่าเพิ่นบ
เอาเงิน
สั่งว่าแบบนั้นบัดนี้
อกมาเลยว่าสิเอาค่ายสามพันบาท
อืม
โอ้
โอ้ เนาะเราแม่น้องมะนาวก็บ่มีเงินก็
ยา
คือว่าแล้วเนาะ
คือโจ๊ะก่อน
ก็คิดว่า
อืม
สิน่าจะสิให้เนาะ
เนาะแม่แม่น้องมะนาวเว้าเมื่อวานนี้เด้
เพิ่นคิดว่าเห็นว่าบ่มีเงินมีคำแล้วทางซอยว่าซั่น
อืม บัดนี้ว่าสามพันเนาะโอ้ตลาดไป
อืม
อยู่สั่งคากง
แต่ทางน้องเพิ่นก็บ่มี
ล้านห้าล้านโอ๊ยล้านเกือบสองล้านพุ่นแหละ
เงินเลยเนาะ
ขากล้องบ่ดี
สามพันกะเท่าไหร่ล้านล้านหาล้านหกผู้ใดเนาะ
นั่นตาย
ล้านปลาย
ห่วย แพงเติบ
เกือบล้านเก้าเกือบล้าน
ตามที่นี่เห็นว่าตามที่นี่
เห็น เห็นฮอดหลังกะสี
อืม
เลยเนาะ
อืม
ก็คือสรุปแล้วนี่ก็ถือว่ารอแต่เพิ่นมื้อเพิ่นโทรมาเนาะเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้บ่หรือว่าใดๆก็ถ้าเพิ่นโทรมาอย่างเดียว ก็คือทางเจ้าสิติดต่อไปหาเพิ่นนี่ติดต่อบ่ได้ แม่นบ่เพราะว่าบ่มีเบอร์เพิ่นบ่
ไม่เบอร์คนเอาเบอร์ให้ก่อน
อืมเพิ่นเอาเบอร์น้องอ้อนเนาะ
อืม
อืม
อืมโดยโดยโดย
น่าจะเอาอันเบอร์เพิ่นไว้เนาะน่าจะขอเบอร์เพิ่นไว้
แต่ว่าเรื่องเงินสามพันบาททางแม่ก็เฮ็ดบ่ ว่าบ่เฮ็ดบ่ฮู้แบบนี้แล้ว
คนเอาน้ำคนอื่นได้สามห้าพันบาท
แต่ว่าเจ้าเนี่ยฟรีหรือว่า
จากแล้วจากกับเรา
ข้อยได้ยินแม่เจ้าเว้าเมื่อวานนี่น่ะ
อืม
เพิ่นปัวฟรีเพิ่นอิตนเจ้า
นี่แหละ
เดี๋ยวว่าปัวให้แล้วนี่แล้วแต่แม่เจ้าสิคิดเห็นได้ตักข้าวสารให้เพิ่น จักถ้วยจักใดเพิ่นก็ว่าไปบ่ได้เอาเงินนะแม่เว้าเมื่อวานนี่ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าทางเจ้านี่บ่ได้เอาเบอร์เพิ่นไว้
ใช่เก่งให้ทั้งภาคอีกแล้ว
บ่เว้าเรื่องนั้นเว้าเรื่องนี้ก่อน
อืมว่านี่นี่กันวะ
แม่น
ว่าเรื่องยัง
บ่ตัดตอน
มีสติมีสติ
ตัดนี่นะ
เอาคุยเรื่องนี้ให้จบก่อน
มีสติมันต้องมีสติ
แล้วคือชื่อแบบแล้วแบบเดียวเราคือเอา
เอาแล้วเพิ่นยังบ่ทัน
บ่
คลาย
มาเนาะ
แม่
คิวเอาอ่ะ
จักเพิ่นสิเว้าจังใดเจ้าก็
เพิ่นบอกแม่เจ้าแล้วว่า
เพิ่นเอาข้าวสารนำถ้วยแล้วแต่สิ
เพิ่นสิเอาข้าวสารนำลำถ้วยแล้วแต่สิให้
เพิ่นว่าเพิ่นสงสารเจ้า
เพิ่นว่าเพิ่นสงสารเจ้า
เพิ่นทันได้มาเด้ทันได้ว่าปากต่อปากกับเพิ่นเด้
คือว่าเนาะแม่น้องมะนาวนี่เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเอานำคนอื่นเนาะสามพันบาทเพิ่นก็คิดว่าแม่หมอนี่สิมาเอานำแม่น้องมะนาวนี่
อืม
สามพัน บาทคือกันกับ คนอื่น
อืม
แต่แท้จริงแล้วนี่
อืม
ทางเบอร์โทรติดต่อเพิ่นก็บ่ได้เนาะ ตอนแรก
ต้องรอเพิ่นติดต่อมาอย่างเดียว
ตอนแรกๆข้อยคิดว่าเอาเบอร์เพิ่นไว้แท้จริงแม่นเอาเบอร์เจ้าของให้เพิ่นเนาะก็ยากแหล้วถ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่โทรมาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แม่น
ก่อนอยู่บ้านอะไรเงี้ยเก่า
ฮะ
บ้านอะไรเงี้ยเก่า
หมอนะ
บอน้ำบานน้ำก้อนนะนี่
น้ำอ้อยนี่
น้ำอ้อยอืม
โอ้แต่แต่เก่าเห็นเพิ่นขายอยู่ทัดโพ้นแต่เก่า
คือได้เว้าเรื่องหนึงบัดหลุดไป
อืม
แม่น
น้ำอ้อยน้ำตาลพู้
เนาะอืม
โดยเนาะ
พี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ เป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
ก็ย่าเพิ่นได้เนาะ
แม่น
อืม
อืมเพิ่นเป็นคนแบบนี้
สิได้ถ้าว่าเรื่องนี้ผัดว่าหลุดไปใส่พุ่นน้ำตาลอยู่บ้านนาแดงพุ่น
ถามอยู่ดีๆเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
สมองก็เชื่อมไปสมองลืมง่ายเลย
เออ
นั่นแหละเพิ่นยังว่าว่าให้เจ้าตั้งสติมีหยังก็
เออ
แม่น
ให้มีสติ เอาสติมาก่อน
สติได้บ่เป็นสตังค์เด้
อ่า เอาสติมาก่อนแล้ว
สติ
อืม
เจ้าน่ะสิควบคุมตัวเองได้แล้วก็ เว้าอหย่างมันก็ไปตามที่เฮาบอกเฮาสอน เพราะว่าเจ้าคุมสติตัวเองบ่ได้นะเฮาเว้าในหนึ่งเจ้าเว้าไปแบบหนึงมันก็ไปคนละเรื่องเลยบัดนี้นะ
นี่เด้เนาะ คุมสติบ่ได้
อันนี้นะเผอิญว่าเฮาคุมสติตัวเองบ่ได้แล้วก็บ่อยู่กับเนื้อกับตัว เราต้องคุมสติตัวเองได้ล่ะเด้อเด้อคันใจอยากดีอยากเศร้าเด้อเออนั่นแหละ
คือบ่ชื่อบัวทองบ่
นั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า ที่แรกพี่น้องเอ้ย
มันยังบัวทองค่อยซื้อบัวทอง
เนาะ สว่างจังบ่อยากให้
ดูนะ
โอ้ยข่อยซื้ออาเมย
ถือสา น้องเพิ่น
มือบ่เนี่ย
บ่ให้ถือคน
อืมซื้อข่อยซื้ออาเมย
อืม
ไทยเพิ่นน่ะเนาะ
มือ
สิ่งที่เพิ่นเว้ามาก็อาจจะแบบ จริงบ่จริงเฮาก็บ่ฮู้แต่บ่ให้ถือท่าเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นแบบนี้เนาะ
ถือซาเพิ่นแม่น
คือเฮาเว้าได้นี่เฮาบอกเพิ่นให้มีสติแต่ก็เพิ่นเว้าไปทางใหม่
อืมมีสติอยู่
แม่น
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็อาจจะคิดว่าบ่อยากให้เฮาบอกเพิ่นหั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่นบ่สามะนาว
อืม มีสติอยู่
เป็นหยังคุณอยากให้บอก
รู้จักอยู่
จักน่ะจักรู้ปฏิบัติตามแหละ จักบัดเวลาถามมีแต่เปลี่ยนเรื่องบ่เปลี่ยนแหมเราต้องคุยเรื่องให้มันจบก่อน
ก็ บ่ต่อซะ
เอ้า
<laughs>
อืมเนาะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยว่าต่อก็คือเฮาเว้านั่นแหละเนาะก็คือเอื้อยบอกว่านี่จื้ออยู่บ่
โอ้ยแต่งคันแต่กินแต่เรายัง
บ่แม่นบ่เจ้าน่ะเป็นลูกเพิ่นน่ะเป็นแม่
ไหลเท่านี้จะเฮือน
อ่าคือเอื้อยน่ะว่าอยากให้เจ้าแต่งขันมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
คันหาบ่
ให้ขอขมาขอขมาแม่ที่ว่าอันที่ผ่านมาน้องเพิ่นตีแม่ตบแม่เด้
โอ้
โอ้เดี๋ยวบ่รับช่างให้ปึก
สิ่งใดบ่ดีเนาะ
บ่บ่บ่เว้าแบบนั้น
แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงได้ล่ะแบบว่าการที่เอื้อยมาถ่ายทำเจ้านี่คือเอื้อยก็อยากมาบอกมาสอนให้ตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนความคิด อ่าความเกลียดให้กลายเป็นความแพงหั้นนะ บ่เอาความเกลียดมาเป็นที่หนึ่งหั้นนะ เอาความฮักความแพงมาก่อนเข้าใจเนาะ
เข้าใจ เข้าใจ
เออนั่นแหละขอโทษ
เพราะว่าเคยไปโบสถ์เพิ่นบอกอะไรเทื่ออยู่
อืม
เออนั่นแหละเราก็ต้องเก็บมาใส่ใจ
อืม
อ่าสิ่งที่เพิ่นบอกแนวดีๆเราก็ต้องใส่ใจหรือว่าพัฒนาตัวเองเนาะ
การได้บ่ดีก็ลืมมันไปก็ได้บ่ต้องจื้อ
เออ แม่นอันที่เจ้าว่าว่า
ชีวิตเราสิมีความสุข
อันที่เจ้าว่าว่าแม่เครียดให้เจ้านี่ก็คืออ่าตัวนี้ก็ให้ตัดไปเนาะเอาความดีที่แม่ดูแล
ค่ะแม่น
เอาแว่นมาแน่เจ็บแขวได้บัดนี้แขวมันปลูกใหม่
เจ้า อืม
ท่านแล้วสาวไลเจ้า
เออ
เขียว
ไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
เอาเป็นว่า
บ่แม่นแขวแมงบ่
แขวมันปลูกใหม่นะเดี๋ยวโคบปลูกใหม่
เดี๋ยวผมไม่
โอ้ยเพิ่นยังบ่ใหญ่เขียวเพิ่นคงนำตลอดบัดเฮานี่มีแต่สิล้นให้เฮา
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะสิได้สาวไลเพิ่นก็บอกโทน้องเพิ่นอยู่เนาะ
โดย เออ
เอาแว่นมาแน่
อืม
อืมคือสิได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
มันก็ใช้แว่นรับตาปุ๊ก็เจปุ๊
โอ
โอ้ย
อืม้ทันได้ไปเอาให้ก็ได้
ยคนเฮามันก็
เพิ่นก็พับตาแล้วเนาะ
เออ
เออสิบ่พับตาบ่จันตาสิบ่เห็นบ่
คนบ่ตายก็ขับไปเนาะเสียตาข้างตลอด
โดย
ก็ปิดตาทั้งแล้ว
ก็ คือว่าแหละเนาะเฮาก็บอกน้องซ้ำที่เฮาบอกได้เนาะ
แม่น
คำสิเว้าแบบเร่งรัดแบบให้อีดีเราก็ญาติเพิ่นเกิดความเครียดขึ้นมาหั้นนะ
แม่น
เนาะ
บ่หายแล้วเนาะเอา
แตกใบหนึ่งได้แว่น
เป็นจังได๋จังแตก
อ้าวเฮาเหยียบเฮามือข่มกวับเลย
อ่า
เอ้าเจ้าคือคมแท้
บ่เห็นมัน
นี่แล้วบอกมือบอกมันบาด
บ่เห็น
อืม
มือค่ะ
อืม
มาแต่ละเทื่อยืมแต่แว่น
หนามันสิเกี่ยงสิก้อยก็
โอ้
เป็นยืมยีดอยู่
ย
มันฮอดเนาะ
ฉันไม่เอาฉันไหนฉันบ้านนอกบ้านนาเฮา
ยืมยีดอยู่
ล่างอยู่บ่สนะค่ะ
เนาะ
โดยโดย
ล่างอยู่
อืม
ก็
มันเป็นขนโป่ง
คนปอง
โอ้ผม
อืม
เนาะ
มันโป่งขึ้นมาคือขนหนู
อย่าดอกเกี้ยงอยู่อืม
เช็ดตามอยู่บ่นี่เช็ดตามอยู่บ่ที่เอ้ยบอกนี่อย่าเปลี่ยนเรื่องนะเฮ้ย
งามอยู่
แม่แม่
ถ้าคำเฮ็ดหรือเอ้ยสิลงไปอ่าเอาดอกไม้กับขันห้า
จะเครือดีจะเครือเช่า
เอามาใช่
นี่บ่
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ไปแม่ลงไปเอาไป เอาดอกไม้อย่างเด้อเทียนก็มีนี่เฮาสิเฮ็ดให้น้องเพิ่นขอขมาแม่นี่เพราะว่า บ่อยากให้น้องเพิ่นว่าเพิ่นเว้นเนาะเพราะว่าเอฟซี
แต่งขันหา
ใช่
ใด
ขอคำแม่แม่
หลายๆคนน่ะบอกเนาะ
แม่
อยากคู่เนาะ
แต่มี เอฟ ซี หลายคนบอกแนะนำมาเนาะเฮ็ดไป
จะเครือดีจะเครือเช่าเนาะ แม่
สงสารน้องเพิ่นได้เหรอเนาะหอนสั่นในเฮือน
ก็มีเอฟซีหลายคนนะเพิ่นว่าว่า
เราไผ่เลยมาเช่านี่ว่าเอาชื่อโฉให้ปีหรือเปล่าเนาะแม่งออกนอก
อ่า ให้ อื
แต่เจ้าออกนอกแรงออกมาได้ยากและลำบาก
ม
ยากผู้เสียเขาออกเนาะ
เนาะ เอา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 
บ่ต้องอันมีสองอันเนาะ
ยาวมันสิปวดหัวเจ้าเอง
อืม
ยาวอะไร
บ่ต้องมีสองอันตัวหนึ่งอยู่นอกตัวหนึ่งอยู่ในเด้
อ้าวบัดนี้ไปแต่งแล้วเลย
อืม
ขอขมาว่าจะดีเด้อ
อืมขอโทษขออภัยได้ใช่ไหม
การจักเสียเออ
ผิดประการใดขอโทษขออภัย
นั่ง ถ้าก่อนเอ้ยบอกนั่งลงน่ะก้มกราบก้มหัว
อืม
อืม
มีแพ้นะบ่
เออ
ขอโทษขออภัยเด้ออันที่ทำผิดใหญ่ประการใดก็ขอโทษขออภัย
มีมี
อืม
ขอให้อันหายจากหายดีให้ดีนำกันบัดนี้บ่ให้หายเครียดกันเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า ญาติพะเยาเฮาก็ให้ดีให้เศร้าซะว่า
สาธุดีดีแฮง อย่าพะเยาเฮาให้ดีให้เศร้า
เฮาขอเฮาขอขมาเจ้าที่ว่าเฮาได้เครียดได้ให้เจ้าได้ตบได้ตีเจ้า
เออ
อืม
อืม
ขอโทษขออภัย
เจ้าโจ๊ก
บ่ให้มีบาปมีกรรม
บ่ให้มีบาปมีกรรมเด้อบัดนี้เด้อวิดวาง
อืม
อืมอ่าแม่ก็อวยพรให้ลูกแล้วก็บ่ถือโทษโกรธเคืองเนาะ
ดีๆมีแฮง อืม
ยาให้ดีเศร้าให้ถือได้บัดเนาะ
โดย เอาบัดนี้
ย่อ
แล้วก็
ย่อย่อให้ไหม
เออบ่ให้ลูกมีบาปมีกรรมแล้ว
เออ
ให้ลูกมีบาปมีกรรมแบบว่าที่ว่าลูกเฮ็ด
ที่ว่าลูกเฮ็ดกับแม่
พอแล้วไหม
ไปก็
เออ ก็บอกพี่น้องเอ้ย
ที่ลูกน่ะเฮ็ดไปก็
เจ้าก็บอกไปแล้วไปไป
บ่ฮู้โตเนาะ อืมโดยโดย
แนวใดเจ้าจะให้
จะอมอม
เออเจ้าก็บอกไปเออแม่ก็บ่โกรธบ่หยังดอก
โดยโดย ก็บ่โทษบ่หยังเนาะ
ลูกดีเศร้าซะบัดนี้เนาะ
โดย
เป็นหอมนะ
มีแต่เจ้าว่าเออบ่ให้มีบาปมีกรรมแน่ลูกเฮ็ดหยังกะ
อืมเนาะ
อืม
ก็ถือว่าลูกให้เนาะแบบเฮ็ดไปแบบบ่ฮู้โตเนาะ
ไม่ลูกสาวก็ได้
ไว้ใช้ก็ได้หรอก
ไม่เช้าวันนี้
อืมโดยโดย
อืม
อืม
จะก็บอกได้ไหมกันเนาะ
ไม่เช้า
อืม
อืม เว้ากันเพิ่นแต่งขันให้เด้
มีแต่
มีแต่ว่าว่าเอ้ยเพิ่นยังน้อยปล่อยบ่
ว่าบ่เป็นก็ดีเศร้าอยู่ดอก
กันหาชีคู่นึงครูแต่งอะ
ยับมาใกล้กันพี่ยับมาเห็นยับมาใกล้พี่ป้า
ว่าขันหาบัญชีคู่
กันหาชีคู่
จะแล้ว
เอ้า
เทียนนะ
มีเทียนอยู่น่ะ
สาวไล่ชีครูว่าค่ะ
โอ้สาวไร่
เทียน
เออเอาข่อยว่าหาแล้วยังอยู่คุณครูห
เจ้านับ เจ้านับบ่นั่นบ่
อืม
นึงเนาะน่ะ
โอ้เฉพาะแม่น่าจะว่าบ่ออกดอกอันนี้
เนาะเอออย่าเราอย่าเรา
ขันหาเป็นขันซี่
อย่าเนาะแม่นเนาะ
ได้อยู่
โอ้ยเนาะ
สร้างว่าเนาะจะอะไร
สี่
สี่บ่
สีบ่
ขันซี่ซะเนาะ
คู่ชีพ
โอ้ยสาวไล่
ไปสิได้ยินแล้ว
สีขี้บ่
ตั้งแต่เกิดมาแต่น้อยจนเฒ่าหาก็ได้ยินอัน
โอ้ ยเนาะ
เอาใหม่บ่จ้ะ
ขันซี่บัดนี้เคยได้ยินแต่ขันห้า
อ่ะอย่าเราขอโทษขออภัยไปพี่น้องเลยเพราะว่า
ขออันชีครึ่งนะชีครึ่ง
สีเกิง
สาม
เด้อน้องมันทราบเพิ่น
เอาสี่ครึ่งบ่เพราะว่า
เพิ่นแนะเพิ่นตารักเด้
แม่ก็ยังว่าบ่เป็นเนาะ
อืม
สามคู่คู่ชีพ
อืมบ่เป็นบ่เป็น
อันถึงหนึ่ง
อืม
อืม
เออเออเออยังมาใกล้กันนี่แม่
สามห้าฉันเอาโลดมื้อนี้
สามหา
ก็
ตีเป็นเลขแล้วบัดนี้เนาะ
คือว่าสามหนึ่ง
เลขแล้วบัด
แต่หอมมาถึงหมอสิ
โอ้โหมันอบเอาเด้
อืม
สังกะสีแหบ
อืมโดยโดย เฮ็ดไปได้บัดนี้กอดแม่แน่บัดนี้ขอขมาแล้วก็กอดแน่
อืม
เออ
ให้ดีให้เศร้าเนาะ
นี่ชาวฉันออกมาเล่าเอ้ยบัดนี้เนาะ
กอด แพงแม่บัดนี้
โอ้ยบ่กล้าเลย
ยาเพิ่นเนาะ
เอ้า
อืมบ่กล้าแม่ตัวเองก็บ่กล้าหอมแก้มบัดนี้เฮาแพง
แต่ข่อยก็ยังบ่กล้าข่อย
บ่เออบ่กล้าบ่
ว่าแต่น้องมะนาวเด้
อ่า
หอมนะข่อยแม่ข่อย
หอมแล้วข่อยแม่ข่อย
หอมข่อยหอม
เออชอบบัวเลยเจ้าหอมบ่
เนาะแม่กับลูกความแบบ
หอมข่อย
ฮะ
อ่าในระหว่างแบบว่าแม่กับลูกแสดงความรักต่อกันแบบว่าเฮายอมพี่ยอมแม่จังซี่นะ
หอมแม่
อืม
แต่ผู้ลางคนก็อาจสิบ่กล้าแสดงออกแต่ก็แบ่งปันความรักอยู่เนาะ
แม่น ฮักแพงอยู่แต่ว่าบ่กล้าก็มี
ก็คือแม่เราเนี่ยเรารักลูกเราอยู่แต่เราสิบ่แสดงออกให้ทาง
เพราะ
แม่น
อ่าคนได้รู้
ว่าเพิ่นแสดงต่อการกระทำการปฏิบัติ
โดย
การกอดกันเนาะ
อ้าวเฮ้ย
เลือดลงแขนบ่
ข้าวกินน้ำบ่ได้ไปใช่ก็ใหญ่เลย
โดยโดยบัดนี้ก็คือว่าเนาะเฮาก็ มาหาน้องก็ ได้ยินอันพากันเว้าหมู่บ้านนี่เนาะว่าสิเกี่ยวกับอ่าเฮ็ดทางแม่น้องมะนาวได้ทางบ้านนี่ว่าทางหมอว่าสิมาเฮ็ดตัด เกี่ยวกับทางผีทางสางเนาะ อ่าบัดนี้
เผาเลยเนาะมันก็พ่อแน่
ปัญหามื้อนี้ก็คือ
เออมีพอได้พอดมา
ยังบ่ได้มาเนาะ อืมเรายังบ่ได้มามื้อนี้ก็ถือว่ารอเพิ่นโทรมาอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ อื
ป้าว่า
ม
มีแต่ขอเงินนำผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีได้อ
เรา
บ่เฮ็ดหยังนะ
ขอเงินไว้ดีบุญ
ก็
เดี๋ยวสามเดี๋ยวสามไม่สามคำนี่
ดีบุญ เออ เอ้
มันเราเบิ่งเมนเมียถึงเรื่องชีนั่นตะกี้แล้วว่าบ่ได้เอาหยังพาให้เราละเท่าไหร่ก็เอาเพิ่นว่า
ยเนาะ อ่า
อื
บ่ได้ปานว่ามาโอ้ยเราเบิ่งเมียจังสีเบิ่งเงินเอาเงินมา
ม
สามพัน บาท
อืม
อืมแต่ว่าเพิ่นเว้าคืออยู่ติ
ตะกี้ว่าเท่าไหร่ก็เอาเนาะ
ที่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดแบบตัดตัดเป็นทางการเฮ็ดอย่างเรียบร้อย
ก็คือชื่อเลยก็คือชื่อเลย
เอาเมียเราดิชาวกายนี่เนาะ
เลยเงินเงินสามพันเนาะ
เมียดิชาวกายนี่มันตัดกันดีดี
อื
ผัวหรือเช้า
ม
เออ
อืม
ดูว่าเมียดิชาว
ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยปีบ่ได้เนาะลงหน้าลงหลังเลยเออ
ขอพี่ทีเลย
ก็นี่แหละเนาะ
ปีไปเลย
ระวังระวังเนาะเลยลงลืมอย่าบัดนี้
เรื่องก่อน
อืม
ผัวเรา
เป็นแจมนะเสียเนาะ
สาวเมียเราหลินสาว
ที่เป็นแจมแท้คักแท้เด็กคุมตาแจ้งครับ บ่อย่าเปตา
พอแล้วเสือนุ่งเลยเนาะ อืม
แม่จะนุ่ง
อืม
ของเจ้าเลยจ้ะสีส้มบ่
มันแย่งว่าสิ
เลงครับ
อืม
กูเรื่องครับ
อย่าลืมเด้อให้แม่กินน้ำเด้อน้ำอ้อยเอ้ยมาให้น้ำตาลแบ่งปันกัน
เอาเสียบ
อืม
เสียบเสียบ
ไป
เสียบเสียบ
ตัดใช้ยัง
จะย่ำไปบุญบุญจะย่ำไปบุญไปกินนะ
บ่มันอัดเยอะ
ย่ำมือบาทเนาะ
มือนี่ก็สิน้อยมือ
มือกินน้อย
เราบ่ใส่
มือ
มือ
อ่อนเนาะ
เป็นมันบ่มีเกียรติ
ไปเดี๋ยวให้
วันนี้มีใครได้มาหาเราบ่
บ่นะ มาหาห่างกัน
อื
อืม
เป็น
มัน
สร้าง
ไป
ได้ทางเจ้า
เพิ่นมีเวียกไปบ่อนอื่นเด้
เวียกเลยใครก็มีเวียกว่า แต่มาถ่ายแต่โตนว่าจะมันเวียกอื่นมันก็ปะแล้วว่า
บ่แม่นอันนั้นแบบคนอันเข้ามาตะกี้ตอนตอนบุเขนคือหลายบุเขนยาได้บัดบ่ค่อยมีนะ
อืม
เพิ่นไปเวียกไปงานเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าวะเนาะปลูกม่วงแตง
ก็เวียกเบิดแล้ว
ทางคนหญ้าเพิ่นได้ถือว่า
อืมใครก็มีเวียกมีงานแล้วอ่ะ แต่เองก็ยังมีเวียกคือกันนะนี่ก็เลย วันนี้ก็สิลงมาแล้วว่ากับตัวบ้านเด้ว่าสิแต่งคันในตัวขมาแม่ ลงมาแบบย่านตัวบ่เฮ็ดเกิดมาว่าตัวเฮ็ดดีๆเลยเฮ็ดกระแสติด
สาม
คู่ชีได้เด่มเดียว
ทางไหนเพิ่นก็
ผู้จัดได้เนาะ
โอ้ยขอโทษขอให้เป็นยังไง
สาว่าเฮ็ดให้เขามาดีๆมันแห้งเทียนบ่ครบกันหา
มันเฮ็ดดีได้ ไม่โดนบ่ครบซักเนาะก็บ่เป็นหยังดอกไม้คู่อยู่ได้ดอกไม้ครบอยู่ดอกไม้ ที่ใดก็ย่าเราขอขมาแล้วได้กอดแพงกันแม่ อืม บ่เครียดบ่ให้เด้อบัดเด้อ
โดย
ก่อนสิเฮ็ดหยังก็มีสติเด้อบัดเด้อ อ่าแบบประเภทแบบเฮาไปหยิบของเพิ่นคือกันเราเฮาสิเอาหยังแต่เฮาก็ต้องมีสติเฮาต้องคิดว่าเออถ้าเฮาเป็นคนอ่าเล็กอ่า รักรักของเพิ่นนี่เนาะ เฮาก็ต้องคิดว่าเขาเป็นคนที่รักที่เด้มนี่บ่ดีเด้เฮาต้องคิดเอาตัวนี้มาก่อนเด้อ แม่นบ่เอ่ยบอกอืมเฮาก็บอกอยู่ให้พี่น้องเอ้ยแต่คือว่าแหละน้องเพิ่นก็
ท่านเพิ่นสิฟังเนาะ
อ่า
ได้ยิน
แต่คือว่าแหละถ้าเฮาบอกไปว่านี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบเคร่งเครียดเนาะบ่เป็นตัวของตัวเองแม่นบ่
อยู่บ่
อืม
แม่นบ่ที่ว่าเฮาบอกสอนเจ้าเลยนะ แบบทำให้เจ้าเครียดบ่เลยเลย
เวลาเอ้ยบอกเอ้ยสอนอยากให้อยู่บ่หรือว่าจังได
บ่ได้ให้ อืมแต่คือคือเห็นหน้าเพิ่นแต่คือบ่มี
แต่ว่ายังบ่ได้กินข้าวจ้าแล้วก็ยิ้มบ่ออกแล้ว
ข้าวเที่ยงบ่ได้กินได้มื้อนี้
อ่า
เที่ยงบ่กิน
พอได้จะยิ้มบ่ออกแล้วจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดหยังเขาหนึ่งว่าเฮ็ดทอดเอาไว้ให้แดน
สอนยังไง
เฮ็ดนะหมอยังเก่งอยู่
บ่เห็นนางผ้าบ่
กินที่นี่ก็ขอพัดกองใหญ่อยู่บ่
ใหญ่
กินหลายกินหลายถ้าแข่งกินใหญ่อะบ่กินหลายกินกินเวลา
พอแล้วจะหน่อยสิลงพุงค่ะ
อืมพี่น้องเอ้ยคือว่าเรากินข้าวแซ่บเนาะ กินข้าวแซ่บแล้วก็หาวกินยาแล้วก็นอน เบิดหัน
บ่ตีแล้วเนาะ
ใหญ่อ้วนได้บัด
อ้าว
หาหาทะลุคุณแม่บัดนี้
ทำเวลาเดียวกันได้บัดนี้เนาะ
เออ
ให้เพิ่นนอน
เพิ่นนอนสาพักผ่อนบัดนี้เนาะ
เด้อ
สบายดี
สบายดี
อ่ะสบายดี
น้องมะนาวเนาะ
พักผ่อนบัดนี้เนาะ
มาเบิ่งแม่หมอหั่นล่ะเลยแม่หมอบ่ได้มาจ้ะบ่ได้
แม่
เอาไปมาเบิ่งเนาะ เมื่อก่อนแสนบาทดิ
เบอร์ก็บ่ได้เอาไว้เนาะ
อืม
จำเอาเบอร์ไว้ยังว่าโทรหาทาง
ที่ว่าเราจดให้อ้อนแล้วนี่
โอ้เฮ็ดจังไดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่หมอเพิ่น
ที่ว่าอีอ้อนเอาเบอร์ให้เรา
ผู้แหละเพิ่นโทรมาหาผู้แหละ
แล้วผลสุดท้ายว่าเราเอาเบอร์อีอ้อน
ต่อเนาะ อ่ะจังใดก็กลับก่อนเด้อน้องละเด้อ
เพื่อจะเพื่อเขาเลยนะ
เอาเดี๋ยวเบิด
อืม
เดี๋ยวแก้วเราก่อนเสื้อมาออกลมดัง
เพื่อนะ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็แวะมาหาทางน้องมะนาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ทางแม่หมอเพิ่นก็บ่ได้ลงมาเนาะ เพราะว่าทางแม่น้องมะนาวเพิ่นก็บ่ได้เอาเบอร์ทางแม่หมอเพิ่นไว้ ก็เลยโทรหาทางแม่หมอเพิ่น อ่าบ่มีเบอร์โทรแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็จนถ้าว่าแม่หมอเพิ่นโทรมาหาผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจ อ่าให้ทาง น้องมะนาวเพิ่น อ่า ก็คือทางน้องมะนาวก็ อ่าได้ แต่งอ่า ขันหาอันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขันหา ดอกไม้นี่ อ่าหาคู่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เทียนบ่ฮอดพ่อแม่พี่น้องเลยก็บ่เป็นหยังเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ได้ กราบบ่ายทางแม่แล้วเนาะก็ลองเฮ็ดเบิ่งพ่อแม่พี่น้องบางทีอ่าอาจจะดีอาจจะเศร้าแน่เนาะ อ่า นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางหูตาบ่เห็นเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องมะนาวเพิ่นหายไวๆเนาะ เป็นกำลังใจให้อาจังใดก็ทางสาบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี